บ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบลานทรายกรองตำบลไม้กลอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ด้วยคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดอำนาจเจริญมีมติที่ประชุมพิจารณาให้ทุกอำเภอก่อสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลอย่างน้อยอำเภอละ1บ่อ โดยอำเภอพนาพิจารณาให้องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนดำเนินการตามแผนการจัดการสิ่งปฏิกูลจังหวัดอำนาจเจริญ3ปี3ด้าน ในปีงบประมาณ 2563 ถึง 2565 ด้านที่ 1 การออกข้อบัญญัติท้องถิ่น ด้านที่ 2 ด้านการจัดทำแผนการจัดการสิ่งปฏิกูลทั้งระบบ ด้านที่ 3 ด้านการก่อสร้างระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลเพื่อให้การขับเคลื่อนดำเนินงานเป็นไปตามแผน องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนจึงดำเนินการก่อสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลขึ้นจำนวน1บ่อ มีบ่อทรายกรองย่อยจำนวน10บ่อและก่อสร้างโรงเรือนขึ้นด้วยที่บ้านถอนหมู่ที่10ตำบลไม้กลอนอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ในปีพุทธศักราช 2563 ใช้งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนเป็นเงินจำนวน 386,000 บาท และได้รับการบริจาคที่ดินเพื่อใช้ในการก่อสร้างจากนายอุดมสุดา จำนวนพื้นที่ 4 ไร่ 3 งาน 89 ตารางวา โดยพิธีเปิดใช้งานบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลในวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายน 2565 โดยนายสิริพันธ์ขุมด้วงรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิด โดยบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลมีระยะทางห่างจากชุมชนระยะทาง 4 กิโลเมตร และระยะห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนระยะทาง 8 กิโลเมตร วัตถุประสงค์เพื่อเป็นที่รองรับการเทสิ่งปฏิกูลจากรถเก็บขนสิ่งปฏิกูลในพื้นที่ตำบลไม้กลอน เป็นการกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ถูกสุขลักษณะตามหลักสุขาภิบาล ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับอุจจาระ เป็นการป้องกันโรคติดต่อและโรคระบาด เช่นโรคอุจจาระร่วงมะเร็งตับและพยาธิใบไม้ตับและเพื่อควบคุมการแก้ไขปัญหาการทิ้งสิ่งปฏิกูลที่ไม่ถูกสุขลักษณะเรี่ยราดในที่สาธารณะและตามแหล่งน้ำต่างๆในพื้นที่ การดำเนินการเก็บขนสิ่งปฏิกูลในพื้นที่โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนได้อนุญาตให้นายสำเนียงอนุพันธ์เป็นผู้ประกอบกิจการรถดูดสิ่งปฏิกูลในเขตพื้นที่ตำบลไม้กลอนตามข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนเรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลพุทธศักราช 2562 โดยเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาตจำนวน 5,000 บาท และค่าตอบแทนผลประโยชน์ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนจำนวน 6,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 11,000 บาทต่อปี โดยคิดค่าบริการดูดสิ่งปฏิกูลจากประชาชนอัตราลูกบาศก์เมตรแรกและลูกบาศก์เมตรต่อไปเมตรละ 150 บาท แล้วนำไปทิ้งที่บ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนได้ดำเนินการจ้างพนักงานทั่วไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบลานทรายกรองจำนวน1อัตรา สังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเพื่อกำกับดูแลการเก็บขนสิ่งปฏิกูลให้เป็นไปตามหลักสุขาภิบาล การตากและอบสิ่งปฏิกูลโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างน้อย 17 วันเพื่อทำลายไข่หนอนพยาธิ โดยรถดูดสิ่งปฏิกูล1คันสามารถเทน้ำสิ่งปฏิกูลลงบ่อทรายกรองย่อยได้1บ่อและเก็บกากตะกอนได้จำนวน1กระสอบ น้ำหนักโดยเฉลี่ย 20-30 กิโลกรัม และในรอบ1เดือนสามารถเก็บกากตะกอนสิ่งปฏิกูลได้จำนวน 10-15 กระสอบ องค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอนได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการจัดการสิ่งปฏิกูลให้ถูกหลักสุขาภิบาลเขตสุขภาพที่ 10 จัดโดยศูนย์อนามัยที่ 10 กรมอนามัยเพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถในการจัดการสิ่งปฏิกูลให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ถูกต้องตามกฎหมายและดำเนินการใช้งานระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลอย่างมีประสิทธิภาพและได้ประสานงานกับกลุ่มงานอนามัยและสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ เรื่องการดูแลระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลอย่างต่อเนื่อง ปีงบประมาณ 2567 มีแผนในการดำเนินงานดังนี้ เนื่องจากปัจจุบันลานตากสิ่งปฏิกูลยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างลานตากคอนกรีตเสริมเหล็กรอบบริเวณบ่อลานทรายกรอง โดยใช้งบประมาณจำนวน 300,000 บาท เพื่อใช้ตากกากสิ่งปฏิกูลให้แห้งสนิทเป็นการฆ่าเชื้อไข่หนอนพยาธิและแบคทีเรียอีโคไลให้เป็นไปตามค่ามาตรฐานของประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องน้ำทิ้งและกากตะกอนที่ผ่านระบบกำจัดสิ่งปฏิกูลแล้ว จากผลการวิจัยพบว่ากากปฏิกูลแห้งจะมีค่าความชื้นต่ำกว่า5% สามารถจำกัดไข่หนอนพยาธิได้ การส่งตรวจวิเคราะห์สิ่งปฏิกูลเพื่อตรวจหาปริมาณไข่หนอนพยาธิและแบคทีเรียอีโคไลในน้ำทิ้งและกากตะกอนที่ผ่านระบบกำจัดสิ่งปฏิกูลแล้ว โดยดำเนินการส่งตรวจน้ำทิ้งและกากตะกอนสิ่งปฏิกูลที่วิทยาลัยแพทย์และการสาธารณสุขมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อให้ได้ผลการทดสอบที่มีเกณฑ์ปริมาณที่กำหนดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดปริมาณค่ามาตรฐานไข่หนอนพยาธิและแบคทีเรียอีโคไลในน้ำทิ้งและกากตะกอนที่ผ่านระบบกำจัดสิ่งปฏิกูลแล้ว โครงการผลิตปุ๋ยจากกากตะกอนสิ่งปฏิกูลโดยดำเนินการจัดซื้อเครื่องย่อยตีป่นขนาดเล็กเพื่อนำมาย่อยสลายกากสิ่งปฏิกูลเป็นปุ๋ยพร้อมบรรจุใส่ถุงเพื่อจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 5 บาท การใช้ประโยชน์จากกากสิ่งปฏิกูลสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้และพืชสวนเช่นกล้วยอ้อยมันสำปะหลังไม้ดอกไม้ประดับโดยใส่ในปริมาณที่เหมาะสมได้